เครื่องวัดความเร็วเรือของ เรือ และเครื่องวัดความเร็วของอากาศยาน เรียกว่าล็อก แปลว่าท่อนซุง ในการวัดความเร็วเรือ จะมีล็อกหรือท่อนซุงนี้ให้เรือลากไป และถูกแรงต้านของน้ำ ต้าน ทำให้เกิดแรงดึงมายังเครื่องวัด ความเร็ว มีความเร็วเท่าใดก็มีแรงดึง แปรผันตามความเร็วมากขึ้นเท่านั้น หรือลดลงตาม ความเร็ว แปรผันตรงตามกัน ในอากาศยานมีท่อที่ยื่นออกไปในอากาศด้านหน้าอากาศยานเรียกว่าท่อปีโต้ จะมีรูรองรับกระแสลมที่ วิ่งสวนทางเข้ามา ผลักดัน ลูกสูบหรือ ผังผืดที่รับ กับแรงลมทำให้เกิด แรง เหนี่ยว นำหรือโยงยึดส่งอาการไปที่ เครื่องบ่งชี้ของเครื่องวัดคือเข็ม หรือตัวเลขต่างๆบนเครื่องวัดความเร็ว ของอากาศยาน และเรือ <coughs> ในการวัดความเร็วเรือ ก็จะมีล็อก ซึ่งเป็นกระบอกคล้ายท่อนซุง และใช้ แรงวัก ของกระแสน้ำที่ไหลผ่าน ท่อทางซึ่งจะทำเหมือน ejector คือทำให้เกิดแรงวัก คล้ายๆปั๊มสูบน้ำไฟเมน ที่ใช้กระแสน้ำวิ่งไหลผ่าน ไปตรงๆโดยผ่านท่อที่ตั้งฉากขึ้นมา แล้วเกิดแรงวัก ใน การเดินเรือจะยังมีเครื่องหยั่งน้ำ ซึ่งจะเป็น ดิ่ง หย่อนลงไป ถ้าเป็นเรือที่จอดหยุดนิ่งก็จะวัดได้ง่ายไม่ต้องคำนวณ แต่ถ้าวัด ความสูงของน้ำความลึกของน้ำของเครื่องหยั่งน้ำในขณะที่เรือเดินอยู่ จะมีมุมกระทำ กับ เชือกหรือสายที่มัดดิ่งอยู่ ลักษณะเช่นนี้ คล้ายสมอเกาจะต้องมีสูตรทางคณิตศาสตร์คือแคลคูลัส c กำลังสองเท่า a กำลังสองบวก v กำลังสองมาคิดคำนวณจากนั้นถอดรูทออกมาเป็นรากที่สอง ของ c c นั่นคือด้านตรงข้ามมุมฉาก A หรือ B กำหนดเอาด้านใดด้านหนึ่งเป็นด้านประชิดมุมฉาก ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นด้านตรงข้ามมุม A หรือด้านตรงข้ามมุม B ก็แล้วแต่ จะกำหนด โดยเส้นที่ยาวที่สุดคือ C ใช้สูตรแคลคูลัส C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองจากนั้นถอดรูทออกมา ในการใช้งานเครื่องหยั่งน้ำจะเป็นคล้ายดิ่งสมอแต่ไม่มีกริดของสมอ ลักษณะคล้ายสมอเกลาก็คือเลื่อนไป บนพื้นทรายโดยที่กริดนั้นไม่จับกับ หน้าดิน ไม่เกิดแรงดึง ประเภทที่ว่าสมอเกลา ล็อก คือเครื่องวัดความเร็วเรือและอากาศยาน มาเก็บตกค้างอะไรอีก การจักในเรือการเรือ ในส่วนของ ค่าตอบแทน เหรียญจักรมาลา ประเภทหนึ่งประเภทสอง มงกุฎเงินมงกุฎทองทุริยะจราจรเก้าวิเศษชั้นสองและชั้นสาม ส่วนปัทมพรช้างเผือกนั้นเป็นของข้าราชการชั้นประทวนคือลูกจ้างและ นักการภารโรง เหรียญ25 ปีคือเหรียญจักรพรรดิมาลาเหรียญ15 ปีคือเหรียญจักรมาลา บำเหน็จดำรงชีพไปไม่ถึง6 เดือนจ่าย15 เท่า15 เดือน6 เดือนหรือ1 ปีจ่าย30 เท่าหรือ30 เดือน และการทวีคูณเท่ากับ50 ปี เดือนสูงสุด และมีสิทธิ์รับบำนาญพิเศษเหมือนผู้ลี้ภัยในการชายแดนและนักแม่นปืนที่ปฏิบัติงานครบ6 เดือน ชายแดนนั้น3 เดือน คนพิการทุพพลภาพ ให้รับบำเหน็จ ก้อนเดียวแล้วพ้นพันธะกับส่วนราชการไปหรือถ้าไม่สิทธิ์รับบำนาญก็ให้รับบำนาญถ้าไม่สิทธิ์รับบำนาญพิเศษก็ให้รับบำนาญพิเศษ ผู้ที่สิทธิ์รับบำนาญพิเศษคือผู้ที่เคยรับบำเหน็จดำรงชีพ ผู้ที่เคยผ่านราชการชายแดนมาครบ3 เดือน และอัตรารับเงินปืนที่ปฏิบัติงานครบ6 เดือน บำนาญพิเศษนี้สามารถตกทอดถึงทายาทได้เป็นรายเดือนโดยบิดามารดาภรรยา มีสิทธิ์รับบำนาญรายเดือนนั้นต่อจากผู้ที่รับบำนาญเสียชีวิตไป โดยบิดามารดาภรรยานั้นจะรับต่อได้จนกระทั่งเสียชีวิตไป คือบิดามารดานั้นเสียชีวิตไปส่วนบุตรรับได้ถึงอายุ 25 ปีพร้อมค่าศึกษา ค่าเล่าเรียนและค่ารักษาพยาบาล จากมาลานั้นบุตรรับต่อได้1 ใน 3 นั่นคือชั้นก 150,000 ชั้นข 90,000 จากพัดมาลา ของลูกจ้างนั้นลูกจ้าง 60,000 ภารโรง 30,000 ประมาณนี้ เมื่อเกษียณ ทางเงินต่ำสุดคือค่าจ้างแรงงานเฉลี่ย คือปัจจุบันประมาณ 33,000 บาท จากนั้นบวกขั้นเงินเดือนไปโดยสตาร์ทขั้น 5เงินเดือนพ.2 คือค่าจ้างงานเฉลี่ยต่อวันนั้น เป็น 2 วันต่อขั้นต่อปี ก็คือ 2,200 น.1 นั้น 3 วันคือ 3,300 ต่อขั้นต่อปี น.2 4,400 ก็คือ 4 วัน น.3 พันเอกพิเศษ ก็คือ 5,500 คือ 5 วัน น.4 นั้น 6,600 คือ 6 วัน น.5 ในพัน ขั้นละ 7,700 ขั้นละ 7 วันต่อขั้นต่อปี น.6 นั้น 8,800 ต่อขั้นต่อปี ส่วนใหญ่ตั้งกันที่น.5 แล้วก็ขยับขึ้นไปน.6 โดยที่ตัวเลขเงินเดือนไม่ได้เปลี่ยน ตัวเลขชั้นเงินเดือนและขั้นเงินเดือน อัตราได้ผล 20 ปีตามส่วนใหญ่ชั้นปนั้นขั้นละ 9,900 บาทต่อขั้นต่อปี ส่วนใหญ่ประเภทขอทุน เปิดอัตราให้แล้วขอทุนกระทรวงละ 1 ทุนต่อปี กระทรวงกลาโหมก็เช่นกัน 1 ทุนต่อปี คือกองทัพเรือนั้น 3 ปี 1 ทุน เปิดอัตราแล้วให้ขอทุน ถ้าบุคคลภายในไม่มีขอทุนก็จะรับจากบุคคลภายนอก ซึ่งจะต้องมี หน่วยกิตชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6มา ไม่ต่ำกว่า 6 คณะ กระทรวงกลาโหมคือฟิสิกส์เคมีคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษภาษาไทยสังคม 6 คณะ และ ก็คณะที่ตนเองกำลังเรียนอยู่ในการขอทุนเมื่อกองทัพเปิดอัตรา จะต้องมี วุฒิการศึกษาตรงกับที่ระบุ และจะต้องลงทะเบียนเรียนให้ครบทุกวันงาน นั่นคือจะต้องมีมา อีก 5 คณะ ประเภทหน่วยกิตที่วัดผลมีคะแนนสูง ผ่าน เกณฑ์ได้หน่วยกิต เทียบเท่าปริญญาเอก จำนวน5คณะ ต้องลงเช้าบ่ายอีก1วัน นั่นคือให้ A บวก E บวกหรือกิจกรรมก็ได้ อีก1คณะ ต้องลงให้ครบ ส่วนหม่อมนั้นจะขอทุนแล้วเปิดอัตรา หม่อมเรียนอะไรก็จะเปิดอัตราให้ มีความต้องการ ของส่วนราชการ ในสาขา วิชาต่างๆมากมาย ในการรับบุคลากรนอก โควต้า จาก 13,896 อัตราต่อปีจะรับอีก 17% มีถ้า10,000ก็ 1,700 นั่นหมื่นกว่าประมาณ 2,000 คน 20 กระทรวงประมาณกระทรวงละ 100 อัตรา ในการเปิดรับบุคคล นอกโควต้าข้าราชการ ที่จะ คัดกันใน คัดเลือกกันสอบคัดเลือกกันใน การเข้าเรียนในชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย นอกโควต้านี้รับ 17% เป็นลูกจ้างทั้งหมด โดยภารโรงและลูกจ้างในการสอบเอนทรานซ์จะถูกปฏิเสธ 20% ลงเป็นภารโรงและลูกจ้าง ต้องมีหน่วยกิตไม่ต่ำกว่า 25 หน่วยกิต ขึ้นไป นอกโควต้านี้เมื่อเข้าไปนั้นไม่ต้องเป็นภารโรงซึ่งบางครั้งจะมีหน่วยกิตน้อยกว่านักการภารโรงก็ตาม ส่วนเบี้ยหวัดบำนาญทดแทนอาชีพและบำนาญจากทดแทนอาชีพนั้นเป็นเงินของบรมวงศานุวงศ์ที่ก็ราชการเนื่องจากเงินเดือนไม่พอใช้จ่าย มีการให้ยศไว้คือเบี้ยหวัดนั้นเรือตรีเรือโท เรือเอกเรือตรีถึงเรือเอกบำนาญทดแทนอาชีพนั้นนอตรีนอโท บำนาญอนุมาจากเหตุบำนาญทดแทนนั้น พันเอกขึ้นไปจะเปลี่ยนยศเป็นยศกองทหารบก และเพิ่มจากเงินเดือน เป็นกองหนุนที่สมัครรับการต่อประเภท2คือมีทั้งเงินเดือนและเบี้ยหวัด ส่วนกองหนุนที่สมัครรับการต่อเป็นทหาร มียศ ประเภทที่1คือสามัญชนจะมีค่าตอบแทนเป็นเงินเดือนเงินบำนาญเงินบำนาญพิเศษหรือเงิน บำเหน็จ ที่รับเพียงครั้งเดียว ก้อนเดียวแล้ว ผลพันธะจากกันไปกับส่วนราชการ คือเอาจำนวนปีคูณด้วย เงินเดือนเดือนสุดท้ายถ้ายังไม่มีสิทธิ์รับบำนาญ บำนาญทั่วไปใช้จำนวนปีที่รับราชการ คูณเงินเดือนเดือนสุดท้ายหารด้วย50ถ้าราชการทวีคูณแล้วใช้50หาร50ซึ่งจะเป็นเงินเดือนชั้นสูงสุดไม่ลดจำนวน และจ่ายเมื่อมีสิทธิ์ทันทีคือเมื่อ ปฏิบัติการชายแดนครบ3 เดือน จะมีสิทธิ์ได้รับบำนาญพิเศษ หรือผู้ที่ ขอรับเบี้ยหวัดแล้วได้รับการอนุญาตให้ได้รับเบี้ยหวัด ขอรับปิดจุดผู้ที่ขอรับ บำเหน็จดำรงชีพแล้วได้รับการอนุมัติให้รับบำเหน็จดำรงชีพ1 วันนั้นเท่ากับ50 ปีและต้องจ่ายเป็นเงินเดือนราชการทวีคูณคือเงินเดือนชั้นสูงสุด ประมาณ 190,000 บาทต่อเดือน ปัจจุบันอาจจะปรับแล้วเป็น 240,000 บาทต่อเดือน และภายไม่ถึง6 เดือนจะจ่ายให้15 เท่าหรือ5 เดือน6 เดือนหรือ1 ปีจ่ายให้30 เท่าหรือ30 เดือนและครั้งต่อไปครั้งละ30 เท่าหรือปีละ30 เท่าหรือ30 เดือน เป็นบำเหน็จดำรงชีพหรือ เงินเดือนที่ใช้ครับสายรับ ขั้นต่ำที่รับแต่ละเดือนนั้น จะต้องรับไม่ต่ำกว่า 350% ของค่าจ้างแรงงานเฉลี่ยคือประมาณ 100,000 บาทต่อเดือนโดยเงินเดือนปกตินั้นจะให้ทำหนังสือมอบอำนาจไว้ บางส่วนส่วนที่เหลือจะรวบรวมเก็บไว้เมื่อกลับจากการรับบำเหน็จดำรงชีพมาเป็นการรับราชการปกติ จะได้รับเงินส่วนที่ตกค้างนั้น ซึ่งเป็นเงินเดือนปกติที่ หลวงนั้นรวบรวมเอาไว้ให้ เมื่อกลับจากการปฏิบัติการเป็นทหารพิเศษหรือสายลับนั่นเอง ถ้าเป็นการทุพพลภาพก็เป็นบำเหน็จ ก้อนเดียวหรือถ้าไม่ใช่รับบำนาญก็ให้รับบำนาญไม่ใช่รับบำนาญไม่ใช่ก็ให้รับบำนาญพิเศษ ไม่เกี่ยวกับ เบี้ยหวัดบำนาญทดแทนอาชีพและบำนาญอาชีพซึ่งเป็นเงินที่จะเพิ่มให้กับพระบรมวงศานุวงศ์ คือมงกุฎเงินมงกุฎทองนั่น ช้างปะตะมาพรของราชการชั้นประทวน ลูกจ้างและพันโลง ทราบ ตลอดอาสาสวัสดิ์